ชอบอ้อน ชอบอ้อน ไปเลี้ยงลูกเลย ไปเลี้ยงลูกเลย อืม เลี้ยงลูก ลูกจะกินนม จะมาอ้อนแม่ได้ยังไง มีลูกแล้ว โตแล้ว ไปไปเลี้ยงลูกเลย นูดำ เลี้ยงลูก ไปเลี้ยงลูก อย่ามาอ้อน โตแล้ว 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 หนูดำมาเลี้ยงลูก หนูดำ มาเลี้ยงลูก ลูกร้องไห้ น้ำเพชร น้องน้ำเพชร น้ำเพชร หนูดำมาเลี้ยงลูก เร็วๆ หนูดำ มาช่วยเลี้ยงลูกเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว เลี้ยงลูก นอนเฉยเลย นอนเฉยเลย ไปเลี้ยงลูก อ้าว ตี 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 ไปเลี้ยงลูก เลี้ยงลูกเลย